ใหญ่ไปปะเนี่ยดูดิ อันนี้ก็ไม่ใช่ของมีนานะคะ อันนี้เป็นรองเท้าของดีไซเนอร์ประจำ เอ เค เอฟ เอส นะมีนาเห็นว่ามันดูกระดีกระดาตื่นเต้นมากๆนะคะมีนาก็เลยแบบอย่าเพิ่งขอมาถ่ายคลิปหน่อย แล้วมันก็แอบแกะดูแล้วนะคะ แต่ว่ามีนายังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันสั่งอะไรรองเท้าอะไรมา อะไรนี่ใช่จับดีๆก่อน ไม่ใช่ของเราเราต้องจับดีๆนะคะยังเป็นกล่อง อันนี้เป็น Adidas นะคะ แปลกเนาะมีนาไม่เคยเห็นเลย เป็น Adidas กับ Wales Bonner นะคะ มีนาสูมดีกว่า เฮ้ย สวย อะไร ถุงผ้า สีน่ารักอะ ถึงเวลารองเท้า สีเหลืองอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย สวยนะเนี่ย คนว่าไง เฮ้ย ให้ดูใกล้ๆ ทุกคนว่าไง สวยไหม นี่ราคา เก้าพัน บาท ดูแต่งตัวเท่ดีนะ เหมือนมันบอกว่าอยากได้รองเท้าแบบแบนๆนะคะ แต่ว่าไม่อยากได้ Speedcat นะ และอันนี้ก็เลยเอาได้ตัวนี้มาน้ามันเท่นะ มันมีหลายสีอะในคู่เดียวอะคือตรงนี้มันจะเป็นหนังนะคะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็น feel เหมือนหนังจระเข้นะ คือมันได้ contrast แบบ texture ดี อยากได้บ้างอะรองเท้าอันใหม่อะอยากได้ New New Balance นะ ตลกอะทุกคนคือเพื่อนมีนาอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมแล้วมันกำลังจะกลับ thai กลับมาแค่แป๊บเดียวนะอะไรเงี้ย แล้วมีนาก็ฝากซื้อวิตามินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เพื่อนก็ถามว่าเออเนี่ยมึงเอาครีมกันแดดไหมที่เนี่ยถูกนะแต่ดีซื้อทีก็ไปทาเผื่อพ่อมึงด้วย <laughs> ประโยคหลังไม่ต้องไอ้สัส
So do what you want, baby.
นี่มีนาไม่ได้สั่งเป็นกาแฟนะคะทุกคน เพราะว่าง่วงเผื่อหลับตอนสัก อันนี้สั่งเป็นชา thai มา เอ้ย milk tea มา อ๋อ เดี๋ยวมีนาไปสักนะคะ ส่วนร้านสักที่มีนาไปสักนะคะทุกคนคือมีนาเคยสักแล้วนะคะ เป็นร้านนี้เป็นร้านชื่อมีนาไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกไหมวองเหรอวองสตูดิโอนะจำไม่ได้ว่าใครแนะนำมา ก็มีนาชอบลายเส้นพี่แกนะ ใช่มีนารู้สึกว่าพี่เขาสักลาย realistic สวยดี ก็เลยเลือกพี่เขานะคะ แต่ว่าไกลบ้านมีนานิดนึงนะรู้สึกมีนาไม่ได้สักประมาณสองปีมั้งไม่แน่ใจ ตอนนี้มันแค่บ่ายโมงเองอะซึ่งมีนานัดเขาไว้บ่ายสอง
So glad that I found you.
พี่คะหนูลืม หนูอยากได้กลับด้านอะถึงร้านแล้วนะคะทุกคน กำลังลองอยู่ คิวปิดมีนารู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่ไปปะเนี่ยดูดิ เท่ากับพ่อมาเลย <laughs> นี่เท่าพ่อเลย น่าจะเล็กกว่านี้หน่อย จริงๆอยากมีนาอยากไว้ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ แต่ว่าติดไฟ ใช่ ก็เลย ไม่เอา ก็เลยไว้ตรงนี้ดีกว่า อยู่ใกล้ๆพ่อมัน แต่เดี๋ยวฟลิปนะคะ หันออก
땐 미처 나 하지 않았었던 지난 나의 다리 들어볼래? You want, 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 wanna hear it? 우리 평생을 약속하자던.
갑작스런 너의 proposal. No, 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 I don't wanna hear it. Oh baby, I dived into all into you. You must do the same or you're not in it. 넌 모든 걸 다 내게 줬단 듯이 I, I, I Get up on it and do. Get up on it and do.
Shoe rotation สองพันยี่สิบ เอ้ย เอาตอนนี้ดิ ตอนนี้มีนาไม่ได้ทำคลิป shoe rotation เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนนะ เอาแค่ภายในแบบ สองสาม สัปดาห์นี้นะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นคู่ที่มีนาใส่มาวันนี้เลย ก็คือพารานอย คือมันเก่าไหมมันก็เก่าแหละค่ะทุกคน คือมันก็นานแล้วใช่ไหมมีนายังใส่อยู่อีกเหรอ ทุกคนคือมีนาพยายามใส่บ่อยมากเพื่อให้มันแตก แต่มันไม่แตกเนี่ยทุกคนมันแตกน้อยมาก แตกแค่นี้มีนาก็เลยหยิบมาใส่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าอยากเออแบบอยากให้มันแตก แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะแตกเหมือนคนอื่นเขา ก็ข้างหลังอะตรงนี้ทุกคนยังแทบไม่มีอะไร มีแค่ crack เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้หลุดออกมา โอเคมาอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็อันนี้จะใส่ไปงานบ่อย หรือว่าใส่แบบออกไปห้างอะไรเงี้ยใส่บ่อย ก็จะเป็นเอเดอร์นะคะ เป็นเดอร์บี้อันเดียวที่มีนามีนะ เหมือนกล้องมันตกๆเลย ก็น้องเป็นเดอร์บี้คู่เดียวนะคะ ที่มีนามีมีนาก็เลยหยิบมาใส่บ่อยหน่อย เพราะว่ามันก็ยังแอบกัดกัดเท้าอยู่นิดนึง แล้วมีนาก็ชอบด้วยนะคะ รู้สึกว่าบางทีก็เบื่อเบื่อ sneaker นะ ก็มาใส่เดอร์บี้บ้าง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้ามีนามีเดอร์บี้คู่อื่นมีนาก็ใส่สลับๆนะ แต่ว่ายังไม่เจอนี่ถูกใจ ไม่ที่คู่หนึ่งนะคะ อยู่ก็พูดไม่ชัด นั่นแหละคู่นี้มีนาก็เพิ่งได้มาใหม่แกะกล่องเลย ใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูคลิปด้วย อันนี้มีนาหยิบมาใส่บ่อย เพราะมีนารู้สึกว่าเออเป็นคู่แรกที่มันดำดำแบบดำจริงๆอะทุกคน คือเอาตรงนะคะทุกคนช่วงนี้มีนาอยากใส่อะไรแบบ outfit ที่มันแบบ all black อะไรเงี้ย เออ แต่ก็กลัวทุกคนจะเบื่อ เพราะว่ามีนาดูใน ไอ จี มีนามันก็ค่อนข้างจะขาวดำ ก็เดี๋ยวมีนาจะพยายามเล่นสีให้มากขึ้นมั้งจี้เปล่า spoil นะ ส่วนกางเกง cargo นะคะ มีขายแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน สาม คู่นี้นะ มีนาจะใส่บ่อยช่วงนี้หน่อย ไว้เดี๋ยวมีนามาทำ wish list นะคะ มีนาอยากได้รองเท้าคู่ใหม่เพียบเลย แต่เป็นแค่ความรู้สึกที่แบบอยากได้เฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดจะซื้อ อืมกล่องใหญ่มากค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะมีนาก็อยู่ที่ cafe นะคะ ชื่อว่า Temper นะ มีนามาอันนี้น่าจะครั้งที่สองนะ ก็อันนี้กำลังจะขึ้นไปอุ้ยโซน indoor นะคะ ห้องแอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะเยอะไหมมีนาอยากมาถ่ายรูปอันนี้เหรอเฮ้ยดี ไม่มีคน
จะใส่เป็นอัลมอนด์เฮเซลนัทแมคคาเดเมีย
ก็อันนี้มีนามาคิดงานกันนะคะ มีนาก็เลยหา cafe ที่มันดูเท่ๆนะคะ เพื่อจะถ่ายรูปด้วย แต่นี้น่ากินมากเลยอ่ะ มันดูแบบโซคาราเมลอะแต่มีนาลดน้ำหนักอยู่นะคะ อันนี้มีนาวเป็นช็อกโกแลตนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้หวาน ก็ไม่ได้ขมขนาดนั้น เปรี้ยวนิดนึง คือช็อกโกแลตอะยิ่งขมมันจะยิ่งเปรี้ยวนะคะ มีนากินขมได้แต่มีนาไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวก็เลยไม่ค่อยเอาขมขนาดนั้น จริงๆถือว่าแปลกนะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว ไม่รู้เหมือนกันทำไม อย่างอันเนี้ยก็สั่งเป็นเลมอนมานะคะ เป็นมูสเลมอนนะคะ เชี่ย อุ๊ย I'm sorry ของมันน่ะ ตัดไม่สวยด้วยอะ ไม่เป็นไรหรอก อืม เปรี้ยว นี่ข้างในเป็นมูสอย่างนี้ แล้วก็เป็นเลมอนนะคะ อร่อยดีนะ ไม่ได้หวานมากขนาดนั้น เปรี้ยวๆหอมเลมอน อร่อย เนี่ยอันนี้อร่อย ก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ มันรู้สึกว่าที่นี่สวยดีนะ เดี๋ยวมินาจะลองถ่ายรูปดู มันดูเท่ๆดีอะ เออ เผื่อแบบหนุ่มๆอยากได้แบบ cafe ที่ถ่ายออกมาแล้วมันดูเท่ๆนะคะ มูดๆเทาๆ มินาชอบนะ Good morning ตอนนี้มินาอยู่ cafe นะคะ มีนัดกับพี่สาวมินานะคะ ชื่อพี่ปอม คนคือ cafe มันเงียบเงียบ ไม่กล้าพูดเสียงดัง ทุกคนอาจจะแปลกใจกับลุคมินา
I looked at you and say
so pink คือ so แบลคือตั้งแต่งให้เข้าธีมกับพี่สาว เขาพี่สาวคือหวานมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ปอมจะมากี่โมง พี่ปอมบอกว่ารถติด มินาก็เลยสั่งเป็นลาเต้นะคะ มาชา
맘, yeah, waiting to get there. 나를 보며 웃어줘. 때론 그리 움이
อีกสองนาทีถึงเราอยู่ข้างในใช่ yes ถ่ายให้ดูก่อน นี่ติดไอ้นี่เลย ให้ดูข้างหลังพ็อปของร้านนะคะ
어떤 말로 표현할 수
เบลไหม เบลเนาะ เห็นเขาบอกว่ามี pop-up something นะคะ มีนาไม่แน่ใจเหมือนกัน แผนวันนี้นะคะ ก็คือมีนาถ่ายอะไรไม่ทันนะคะ ก็เลยมาถ่ายเปิดคลิปที่นี่เลย cafe นะ ก็จริงๆหน้าร้านอะแสงสวยมาก แต่ตอนเนี้ยแดดมันแรงไปหน่อย แสงมันแรงไป ไม่น่าอยากไปถ่ายรูปหน้าร้าน ซึ่งในร้านก็อาจจะถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ ไปตาม ไอ จี มีนาได้ มีนารู้สึกว่าลุคมันเบลมาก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 กางเกงอาคิฟฟอมโซนะยู
많이 올 것 같아. Waiting to get there. 나를 보고 말해줘. 때론 그리움이 우릴 서로.
คือห้องมันรกมากนะคะ คือมินาก็อยากจะหันกล้องไปให้ดูนะ มันรกมากอะแต่เดี๋ยวมินาคงหันไปให้ดูนะคะ แต่คงเบลอนะ รกสุดๆ อย่า judge มีนานะคะทุกคน คือมีนาชอบกระถางอันนี้นะ อันนี้ไม่รู้มีใครจำได้ไหมใน vlog นะคะ มีนาได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะ แต่แบบทุกคนมีนาชอบกระถางอะแต่ว่ามันเล็กเกินไปอะ <laughs> มันก็ล่อแร่ไม่ล่อแร่เลย นี่คือสภาพห้องนะคะ นี่นี่ อันนี้มีนาเพิ่งถ่ายคลิปนี้ไปนะคะทุกคน อึ๊บ แอบหนักอะนี่เพิ่งถ่ายคลิปนี้ไปนะ ก็ยังไม่ได้จัดเลย จุ๊บ ให้ดู ชื่อดึง สวยบ่อาย อันนี้คือ Jordan ไฟว์ นะคะ Black Metallic Reimagine ก็เท่ดี ไม่แน่ใจนะคะ รู้สึกว่าในเว็บมันโซเอาแล้วนะ มีใครกดทันไหม คู่นี้มีนาตัดสินใจทำเป็น short นะคะ เพราะมีนาไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามีนาทำคลิปเต็มเนี่ย คู่นี้มันน่าสนใจขนาดนั้นไหม หรือว่าคนชอบคู่นี้กันเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้เมียก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันยังเหลือในช็อป Nike อยู่หรือเปล่านะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ หรือว่าถามพนักงานก็ได้นะคะ ว่ายังมีสาขาไหนเหลือคู่นี้บ้าง ส่วนวันนี้มีนามีนัดคุยงานนะคะแต่มีนาตื่นเต้น เพราะเช้านี้มีนาตื่นมาดูซุปเปอร์บอลเคนดิกลามา เดี๋ยวมีนาให้ดู <laughs> ทีวี off ทีวี off น้ำลายไหลอ่ะ ก็เดี๋ยวระหว่างรอคนอื่นมานะคะ ทุกคนอาจจะงงนะว่าเฮ้ยทำไมมันตัดมาที่สตูดิโอไวจัง คือทุกคน cafe มันด้วยความที่มันเล็ก แล้วมันก็เงียบมาก เงียบมากคือถ้าเรานั่งคุยกันเสียงแค่เสียงประมาณเนี้ยได้ยินหลายโต๊ะเลย แล้วก็เหมือนมีนาไม่รู้เหมือนกันว่า อาจจะเพราะมีนาชินมาคะแบบคุยกับกล้อง แล้วก็กล้องมันค่อนข้างที่จะก็ใหญ่นิดนึง พี่ๆคนอื่นเขาเกรง <laughs> หรือว่าแบบกลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอามีนาก็เลยแบบปิดกล้องไปละกัน ใช่เอาจริงๆมีนาก็แอบเหงาเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าออกกล้องคนเดียวนะ เพราะว่ามันมีหลายครั้งที่มีนาอยากจะถ่าย vlog กับหลายๆคนเวลามีนาออกไปข้างนอก แต่ว่ามันก็จะมีหลายคนที่แบบว่าเหมือนพอเจอกล้องแล้วเขาเกรง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบเขาคงอึดอัดละมั้งอะไรเงี้ย ดูเกรงๆกล้องอะไรเงี้ย แบบอาจจะไม่ชินมีนาก็เลยโอเคก็ไม่ไม่ถ่ายก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะเป็นว่าทำไมมีนาดูแบบเงาเงาออกกล้องคนเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่าคือคนรอบตัวส่วนใหญ่รอบตัวมีนาแบบ energy จะเป็น feel เหมือน introvert เออ แต่มีนา extrovert และ energy มีนาพลังงานมีนาค่อนข้างเยอะ ใช่ ก็เลยแบบว่า เวลาหยิบกล้องมันจะ energy เยอะกว่าเดิม ก็เลยทำให้แบบว่า เขาดูเก่งๆกัน เวลาถือกล้อง ก็เดี๋ยวรอคนอื่นมานะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง plan นะคะครบรอบแบรนด์สองปี จะปล่อยอะไรให้ทุกคน บ้าง แล้วก็คุยว่าเราจะทำอะไรบ้างในช่วงนั้นจริงๆมีนาก็อยากปล่อยแบบ something เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่ามันไม่ทันนะ เพราะว่า item บางอย่างนะคะ ที่มีนาตั้งใจจะปล่อยในต้นปีนะคะ ก็คิวผลิตมันนานมากเลยค่ะ ก็อาจจะมันก็เลยแบบต้องเลื่อนนะ เพราะเวลาแบบกว่าจะสรุปแบบได้ใช่ไหมทุกคนมีนาก็แบบว่ายังไม่กล้าที่จะสั่งแบบว่ายังไม่กล้าลงคิว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของแบรนด์เล็กนะคะ ที่อยากเล่นสเกลใหญ่ ก็นั่นแหละค่ะมีนายังถือว่าเป็นแบรนด์เล็กอยู่ยังน้อยประสบการณ์โยได้ดู Super Bowl ปะเชียสลิมเคนดิกไอซ่า sample จ้าคืออะไรนะ แต่อากิฟอมโซมีสีน้ำเงินนะคะทุกคนกี่บาทวะลืมเจ็ดร้อยแปดสิบหวานเจี๊ยบ ขี้แตก
Yeah. Left my guitar at less a town. I drew my heart at a wall. Where I felt things were better now. I belong.
พี่คือ